นั่นแหละเสร็จเสร็จ เสร็จเสร็จ เสร็จ ไอ้เหี้ยหมูไง งัด เต็มเต็มโอ้ย
เต็มๆแล้วครับคานครับ
พลังไม่เยอะเหรอโอ้โหเดี๋ยวมาทันพี่โกงไอ้เหี้ย
โอ้โห
อะไรมานี่ มึงโดนก่อนเลย มึงโดนก่อนเลย มึงโดนก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เราไปได้ อะไรอะบอลมา เฮ้ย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 ชิบหายละไปละไปละไปละชิบหายละ
โอ้
เอาเข้าเลย อะไรวะ
อะไรครับเนี่ยฟุกเสย
ออกซ้าย ออกซ้าย แตะ แตะแตะ เฮ้ย
อืม
แค่ไหนก็เจียววะ เฮ้ยเซ็ตเซ็ต
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบเปี้ยง เอา
เปี้ยงอ้าวอะไรเปี้ยงอะไร
อะไรวะ เปี้ยง เอ้า what the fuck what the fuck what the fuck
โอ้
เฮียอะไรอะ
เหี้ยปุ้มเปลี่ยนเอง
เรา ไปเลยครับ มึงทันไหมล่ะมึงจะทันเมสซี่กูไหม ฮึบ ฮึบ ฮึบอ้าวโอ้ยมึงยิงสามหามเอ้ย เปิดยิง
เจ็บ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 
มาสิมาสิอ้าวอ้าวเซ็ตเซ็ต มีสุด นั่นแหละเซ็ตเซ็ต เซ็ตเซ็ต เซ็ต ไอ้เหี้ยหมงไง
เอาเอาเอา เอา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 ทำอะไรวะ
หมงในหมงไอออกเหรอ
He didn't know it was going to be offside, and that was a shocking miss.
ต้องให้คิดว่าลำหนากระซ้างมันมงออกทำไม
Well, the stats tell you everything.
เฮ้ย พลังไม่เยอะเหรอโอ้โหเดี๋ยวมาทันพี่โกงไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันกระตุกกระตุกวะ
รอดไปนะมึงรอดไปนะ
มึงอะไม่รอดแล้ว ไก่จ้าง
อะไรนะ จุดโทษ
อ่า อ่าอ่าอ่ายิงยังไงวะ
คลิปยังไงวะ
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายเอ้า
<laughs> เฮ้ย กลัวแล้วมันยิงมาเป็นที่มากกลางคน
เอาแล้ว หลังเปิดนะเนี่ย มีซิอุส ปึ๊บปึ๊บล็อกล็อก ล็อก ล็อก โอ้ย
จังหวะ
มาแล้วโรดิโก้งัด เต็มเต็มโอ้ย
เต็มเลยครับคานครับ
ฮึบ โอ้ย
เซฟอีกแล้ว ดูเซฟดีขึ้นมาเลย
เฮ้ย
เออ
หลอกฮึบฮึ แข็งจังไว้เหี้ย
เหนื่อย
มาดิมึงสับขาหลอกเหรอ เก่งแน่มาสิ
เจ๋งเลย
มึงแค่มาสิอ่ะ
เจ๋งเลย
โอ้โหนิดเดียว ไม่อะค่ะ หลอกกูอีก อ้าว เสียบ เก่งแน่
โอ้ถือกุ้ยออกเลย เสียบ
อ้าวเซตกูมาได้เซตกูกระชาก หาซา ฮึบ ปัง เอาแตกไอกัน
Well, if he gets this wrong, a penalty and a sending off, but he was spot on with his challenge.
เอา หาเลย
อึบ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  ไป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 
เออ
บุกี้แตกแล้วไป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 โมริ ซ้าย ไม่ยิงด้วย
ล้ำหน้าค่ะล้ำหน้า
เฮ้ย กูจะแพ้ได้กูสูงนี่
ออฟไซด์
ถึงทีเดียวกูว่าไปได้แท้ว่า อ้าวอ้าว
โอ้โห
อ้าวหลอก หลอก โอ้โหมีแต่ตัวน้อยๆ เอาหลับขาเอาที่ซ้าย
ล้ำหน้า
เฮีย
ล้
ให้ เอ้ยจะยิงที่เขาก็ให้แล้วแล้ว บุบอกโดนบ่เขาเฮ้ย มาสิ มาสิมาสิ
ำอืมเดี๋ยวฉัน
เอาละบาเดสวน วันทู อาซาเอาละบาเด
Here's Eden Hazard.
คลองบอลหลบซ้ายหัวซัดโอ้ย
ตัดอะไร
เอา เฮ้ยกูไม่น่ากดส่งเลย
เหี้ย
ลนเหรอเมสซี่มึงรู้
ไม่ได้ดวลอะไรเหรอ
เอาละ เอาละหลุดมาแล้ว มึงไก่จังวะ จับบอล หายละชิบหายละว่ากูโดน
Well, he's got plenty of space.
เสียบไปไหน ไม่รอด
Highest order.
<laughs> one two เอาเอาเอาเมสซี่เมสซี่มันส่งเมสซี่แน่นอน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูสิโดนอีกจนได้เลย
On the attack. Is there to be late drama? Messi.
จะโดนให้ได้อะจะโดนให้ได้อะ
มันคือว่าเอาบอลไปแล้วมันไปแล้วโต
สวน สวนเอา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 มันก็มันก็เป็นเออไปเลยตอนเนี้ย มาละ
Hakimi.
เอ้ย ยัดเลยเหรอ เบียด
โอ้โหผมแบก
<laughs>
It's neat passing.
โอ้ยหยาดหยาดกันวะ รู้สึกจะแพ้ เดี๋ยวหน้า เปิด เอ้ย มันก็หยาดหยาดกันวะตาดิ เมสซี่แล้วมึง
โอ้
เอา มันนอนถักกูเองเว้ย
เอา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 
And a yellow card it's going to be, Stuart.
อื มเอาเอา
Yeah, the ref's got that right. It's a yellow card all day long.
อะไรวะมันนอนทับตีนตัวเองเหรอ
Good effort here.
อุ้ย
Well, not enough subtlety about that free kick, I'm afraid.
เบาเบาเบา เอาละ ตานี่ละเขาต้องชนะ
Well, every time they win the ball back, these Real fans are urging their team forward.
ไปลูกไป
But they need a winner here, and there's not long left.
อุ้ยลื่นจน พื้นลื่นแบบพื้นลื่น
เฮียล้น
Casemiro.
เอาละครับ หลอกหลอกขึ้นมาเฮ้ยมึงติดเฮียอะไร มึงจำไม่ได้
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
The goal that gives them victory.
เฮ้ย
Well, as you can see, the first save is a good one.
เอาละเอาละบาดเนี่ย
They can't react quickly enough to the second ball.
มึง เหนียวแน่
The keeper's a bit unlucky, really. P S G chasing this game. Let's see if they can succeed on that front.
โจโจโจยังไงก็แพ้
Well, adding up all the stoppages, we will have two extra minutes.
เอาละ ยำมันมาดิยำมันมาดิยำมันมาเนี่ย
Promising looking ball.
โอ้ จานจานจาน ปึ๊บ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 
Casemiro.
หลอก
Well, that's how to do it inside your own penalty area.
เอ้ย
And that is going to be all. And a fantastic victory for them. Three points picked up, even Steven at the top of the table, Stuart.
ก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า